จริงๆแล้วนะคะ ท่านที่เข้ามาอยู่ในตลาดเทรด spot market เนี่ยไม่ว่าท่านจะชอบเทรดในสินทรัพย์ไหนนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นเทรดเดอร์นะคะ หรือบางท่านเนี่ยเป็นนักลงทุนนะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะหยกมองว่าบางคนที่อยู่ในตลาด มีมุมมองทั้งสองอย่างอยู่ในตัวคนเดียวเลยก็ได้นะคะ อย่างหยกนี่นะคะ บางครั้งเนี่ยก็มีโอกาสในการถือยาวใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นสินทรัพย์ไหนเนี่ยที่มันเป็นจังหวะโอกาสที่ถือยาวได้ บางทีเราก็มีไม้ที่ถือยาว ข้ามอาทิตย์ ข้ามเดือน และระหว่างทางนะคะ เราก็มีการเทรดแบบระยะสั้น เก็บสั้นภายในวันเป็นแบบ day trade ซึ่งนะคะบางคนเนี่ยก็มีอยู่ในตัวคนคนนั้นทั้งเทรดเดอร์และ investor การตัดสินใจเลือกแนวทางที่เหมาะสมกับท่านเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลย เพราะว่ามันเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จทางการเงินในอนาคต รวมถึงผลลัพธ์ของการลงทุนทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะคะซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมท่านจะต้องเข้าใจพฤติกรรมการซื้อขายของท่าน ทั้งนี้นะคะเทรดเดอร์เนี่ยจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง มีวินัยที่ดีนะคะ มิฉะนั้นน่ะอาจจะต้องเผชิญกับการเทรดด้วยอารมณ์เป็นหลัก ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการสูญเสียเงินทุนทั้งหมดได้ ขณะที่นักลงทุนเองนะคะก็ต้องมีความมั่นคง และก็มีความสมเหตุสมผลในการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสม และลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ถ้าคุณฝึกจนมีความเชี่ยวชาญ ฝึกฝนจนมีความชำนาญแล้วเนี่ย คุณจะสามารถ adapt หรือปรับเปลี่ยนไปตามสภาพตลาดจังหวะเวลาและโอกาสได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย day trade swing trade scalping หรือว่า run trend นะแบบยาวๆเลยเนี่ย คุณก็สามารถเลือกให้มันเหมาะสมกับ สินทรัพย์ในขณะเวลาณตอนนั้นนะคะ ได้เช่นกันนะคะเขาเรียกว่าไฮบริดนะผสมผสานก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดแชร์ กดหัวใจแล้วก็กดติดตามเข้าไปอยู่ในกลุ่ม BORN to be Free Community นะคะ ที่หยกเนี่ยมีกลุ่มนักเทรดมีองค์ความรู้แล้วก็มีเครื่องมือเรามี template ให้คุณนะคะ สามารถเอาไปดูสัญญาณในการเทรดได้ง่ายสำหรับมือใหม่หรือสำหรับมือเก่าที่ไม่มีเวลามานั่งตีเทรนด์ดูเส้นกราฟเองลากเส้นกราฟเองนะคะ เรานะมีระบบมี template ที่ตีเส้น trend line ให้เราเห็นได้ทุกๆ time frame เห็นแนวโน้มนะคะ เห็นจุดกลับตัว demand supply 1 2 3 นะสำคัญน้อยสำคัญปานกลางสำคัญมาก แล้วก็มีฟิโบนัชชีค่ะคำนวณเป็นตัวเลขเป็นคณิตศาสตร์ ให้เราหมดแล้วใน template เดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้จะช่วยเป็นเครื่องมือที่ผ่อนแรงให้กับเทรดเดอร์ได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ เข้ามาเรียนรู้กันในห้อง VIP แล้วก็รับ template ไปได้เลยนะ เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ติดต่อแอดมินในกลุ่มได้เลยค่ะ